ด่านเดิมอีกแล้ว วันนี้เราต้องการอีกหกร้อยแต้ม เหมือนเดิม ก็คงน่าจะเพิ่มวันละหกร้อยแต้มแหละ เป็นผู้ต่อต้าน ไป
いざ
ไม่ค่อยชอบด่านนี้เลย
行こう。
ไป
よっと。ふっ。はあ、よっ。
เราแอบตรงนี้ได้ไหม อิว
行こう。いざ。
แล้วเขาเห็นเราไหม เขาอยู่ตรงนั้นเหรอ เขาลงมาแล้ว
手元に葉があるのなら、
น่าจะเห็นเราแล้วนะ
拙者が草笛で一曲奏でよう。
เห็นเราหรือยัง ยังไม่เห็นหรอกมั้ง อยู่ตรงไหน
いざ。
อุ๊ย ไม่เห็นหรอ คุณจง เห็นแล้ว
行こう。
เพื่อนช่วยด้วย
いざ。し、いほっ。
โอ้ยวิ่ง วิ่งจ้า
行こう。
กลับ กลับมามุมที่เราคุ้นเคย
いざ。し。
เหมือนเขาเห็นเรานะพวก แล้วพวกเราวิ่งกันเพ่นพ่านมากเลยนะ ฉัน ฉันจะรอดไหม เขาเห็นเราไหมอะ เขาไม่เห็นเราใช่ไหม เขาไปนู่นแล้ว เฮ้ย ฉันจะชนะในเกมนี้ คุณจงจับใครไม่ได้เลย เย้ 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 ชนะ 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 <laughs> เฮ้ย เขาถูกทำเครื่องหมายตั้งสามครั้งโดยไม่ถูกจับเลย แล้วเราไม่ถูกจับเครื่องหมายเลยเหรอ เฮ้ย ได้ตั้งเจ็ดร้อยแต้ม เฮ้ย ไม่ต้องเล่นแล้ว คลิปนี้ก็สั้นๆนะคะ เกมเดียวจบจริงๆ รู้สึก เออ ฉันต้องใช้แผนนี้วันพรุ่งนี้เหรอ ก็ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ วันนี้คลิปเทคเดียวผ่านเลย ดีใจจัง สวัสดีค่ะ
風の赴くままに。
แล้วเราอยู่กับคาซึฮะตรงนี้
視界が開けたわね。
รอดไหมอะเพื่อน
の宝石と呪法、値段に見合った価値のあるものばかりだよ。
มี มีเก้าอี้สองตัวส่งซิกให้กัน เอา
よ。